คือมุกเซ็นสัญญาต่ออีกนะคะก็เป็น 15 ปีแล้วที่
ครับ
อ่า
อยู่กับพี่ถานี้ นึกภาพตัวเองที่จะออกจาก GMM ไม่ได้อะค่ะ
ไม่ออก
ประโยคสุดท้ายที่คุยกันพ่อพูดกับมุกว่าแบบ อยากกินข้าวด้วยกันสักมื้อ
อ่าพ่อพูดอย่างนั้น
แล้วทันไหมลูก
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ต้องมีเวลากับครอบครัวให้มากๆถึงแม้ว่าจะเป็นงานช่วงขาขึ้นช่วงยุ่งอะไรก็ตามอ่ะแต่ว่าเวลาที่มีให้ครอบครัวถ้าเราผ่านตรงนั้นไปแล้วเราไม่สามารถกลับไป
ครับ ย้อนกลับมาได้เลย
มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้แล้ว คือเขาอะไม่อยากให้มุกเสียใจเรื่องเดิมซ้ำๆ
อืม
เขาพอเขารู้สึกว่าเขาทำเรื่องนี้ให้ไม่ได้
จริงๆแล้วมุกเนี่ย เป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบว่าเอาจริงนะน็อตชีวิตมุกเปลี่ยนไปหลังที่อยู่ดีๆพ่อเขาจากโลกนี้ไป
อ๋อใช่ใช่ค่ะก็เปลี่ยนจริงๆเปลี่ยนทั้งบ้านเลยอะค่ะเพราะว่า เราก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่เราก็ไม่คิดว่าจะต้องสูญเสียใครในชีวิตเราเคยเห็น
ค่ะ
ครับ
ในทีวีอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีใครคิดหรอกว่าคนในครอบครัวเราแบบจะเสียไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคุณพ่อของหนูอะคือเขาเรียกว่าหลับ
อืม
หลับไป
ไปเลยด้วยอะค่ะ
หลับไปเลยนะน็อตอยู่ดีๆไม่ได้มีสัญญาอะไรเลย
อืม
คือจริงๆอะก่อนหน้านี้เขาป่วยนั่นนี่นู่นแต่ว่าเราสู้กันมาจนเขาหายแล้วค่ะคือ
ดีขึ้น
อ๋อหายด้วย
เรียกว่าหายแล้วแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
ครับ อืม
แล้วก็เตรียมจะไปเที่ยวกันมุกกำลังจะรับปริญญาเขาก็ยังบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปงานลูกจะต้องแต่งตัวยังไง
อืม
อืม
อะไรแบบนี้แต่ว่าท่านก็หลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็โอเคนะหลับไปเนาะ
ก็ถือว่ามีบุญมากๆอะหลับไปถือว่ามีบุญ
แต่ก็คือตัวเองกำลังจะไปรับ
ใช่ค่ะ
กำลังรับปัญญา
ปริญญากำลังตอนนั้นเป็นช่วงพีคที่นางรับละครหลายๆเรื่องเนาะ
หลายเรื่องมากแล้วก็ยุ่งไม่ค่อยมีเวลาให้คุณพ่อคุณพ่อแบบประโยคสุดท้ายที่คุยกันพ่อพูดกับมุกว่าแบบ
อืม
อยากกินข้าวด้วยกันสักมื้อ
อ่าพ่อพูดอย่างนั้น
โอ้โห
แล้วทันไหมลูก
ไม่ทัน
ไม่ทัน
โอ้ยพูดแล้วก็เสียใจ
อา
แต่ว่าเนี่ยก็บอกทุกคนเอาไว้เลยว่า ต้องมีเวลากับครอบครัวให้มากๆถึงแม้ว่าจะเป็นงานช่วงขาขึ้นช่วงยุ่งอะไรก็ตามอ่ะแต่ว่าเวลาที่มีให้ครอบครัวถ้าเราผ่านตรงนั้นไปแล้วเราไม่สามารถกลับไป
ครับ ย้อนกลับมาได้เลย
มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้แล้วค่ะ
เพราะช่วงนั้นมุกรับละคร3เรื่องเนาะ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะทุกวัน
ทุกวันอ่ะ7วันอ่ะ
คือออกไปทำงานทุกวันน่ะกลับบ้านแค่นอนอย่าง
ตอนช่วงเมียน้อย
คือใช้
เดียว
ใครใช้เป็นนางเอกรู้สึกช่วงนั้นคือใหญ่มุกเป็นเด็กที่ร่าเริงเคยเจอมุกแบบเป็นร่าเริงอะไรเงี้ย
ใช่
พ่อไปปุ๊บคือก็บอกมุกช็อกคำว่าช็อกในชีวิตมันเกิดขึ้นเลย
ใช่ อ๋อช็อกมากค่ะเพราะว่า มันคือมุกสนิทกับพ่อมาก
ค่ะ
ค่ะแล้วก็คือที่บ้านมุกเนี่ยครอบครัวเราเหมือนแบบ เราอยู่ด้วยกันใกล้ใกล้ชิดกันมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึก
ใกล้ชิดกัน
มากๆแต่คือทุกๆบ้านก็คงรู้สึกเหมือนกันแหละแต่ว่าเราแค่เหมือนกำลังเป็นช่วงที่มันผ่านมรสุมมาแล้วค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อเข้า
อืม
ICU นั่นนี่นู่นเราทำใจกันมาหลายรอบจนตอนเนี้ย
ครับ
ไปเราจะไปมาเก๊าจะไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่เอาพ่อจนหายอ่ะ
วางแผนที่จะรอหนูทำงานให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปด้วยกั่น
ใช ใช่ค่ะมันกำลังจะแล้วก็กำลังทำบ้านด้วยนี่ทำห้องให้พ่อนะทุกอย่างทำ
อืม
วางแผนเอาไว้หมดแล้ว
เตรียมวางแผนเอาไว้ให้แต่มันเหมือนมันไปไม่ถึงอะค่ะ
อืม
พอเจอมรสุมแบบนี้เราก็ยังต้องทำงานต่อนะเพราะงานก็เราไปแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนนั้นมุกจำได้ว่าที่หนักที่สุดของมุกก็คือมุกยังต้อง ถ่ายละครอยู่ในช่วงที่จัดงานศพคุณพ่อค่ะเพราะว่ามันกระทันหันจริงๆแล้วก็เป็นซีนแม่เสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันคาบเกี่ยวด้วย
คือมุกก็คือแต่คือแบบทุกคนก็ขอโทษมุกนะที
อืม่
ต้องให้เล่นจริงๆในตอนนั้นอย่างเงี้ยเราก็ แต่เราก็เข้าใจทีมงานค่ะแต่ตอนนั้นตัวเราเองก็แบบมันแหลกมากเลยอะ
ก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตัวเองเป็นคนที่เก่งนะคือแบบรู้แล้วว่าพ่อเสียปุ๊บ เปลี่ยนชีวิตได้เลยจริง
ค่ะ
ๆนั่นคือมรสุมที่แบบว่า
ก็
น้องเจอมาในครั้งแรกแล้ว
นั่นมันก็เป็นครั้งแรกเราก็คิดว่าคงเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วคงพอแล้วค่ะตอนนี้
พอละ
ค่ะ
ก็สิ่งที่มันชัดเจนแล้วก็ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปมากๆจริงๆก็คือครอบครัวเราแบบแน่นขึ้นกว่าเดิมอีกคือตอนนี้มุกกับพี่เมฆก็คือแทบจะคุยกันก่อนนอนทุกคืนคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยโทรคุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราแบบเรารู้สึกว่าเราเสียดายจังเลยที่เราไม่
อืม
ค่ะ
ได้คุยกับคุณพ่อในตอนนั้นเยอะเยอะเยอะกว่านี้อะไรเงี้ย
คือไม่ปล่อยเวลาให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์เลยมีเวลาต้องโทรหาต้องคุยกันต้องใกล้ชิดกันตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ก็โสดแบบว่ามาตั้งแต่ต้นปีค่ะ
นะ
ต้นปีโหนานแล้วเหมือนกันเนอะ
ใช่ 9-6 เดือนเอง
อืม
ทำไมถึงโสดเบื่อเขา
ไม่ใช่เนี่ยแม่ชอบพูดให้เนี่ย
เขาบอกมุกชอบเลิกกับผู้ชายก่อนเพราะว่าเบื่อ
พูดให้มุกผิดอีกแล้ว ไม่
จริงไหม
ไม่จริงค่ะ
มันมีสาเหตุยังไงบ้างคะ
มันมี
อ๋อมันไม่บอกมึงหรอกค่ะ
นี่เขาก็ไปแต่ละรักกันอยู่แล้วนะ
เออเขาจะอีกนิดนึงเขาจะอธิบายให้ฟังไง
ไม่มันก็มีสาเหตุแหละมันก็เป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจกันแล้วก็อย่างที่มุกสัมภาษณ์ไปก็คือเขาอะไม่อยากให้มุกเสียใจเรื่องเดิมซ้ำๆเขา
อืม
พอเขารู้สึกว่าเขาทำเรื่องนี้ให้ไม่ได้มันก็เลยเราก็เลยตกลงกันว่าเอออย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
มันก็ไปต่อไม่ได้เนอะอืม
ใช่ใช่ค่ะซึ่งมันก็
ทุกวันนี้ก็ยัง พูดคุยกันได้ไหม
คุยกันได้ค่ะตอนนี้เป็นพี่เขาเป็นพระ
อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่เขาบวชพระอยู่
บวชแบบ
ใช่
เลิกกับมุกถึงต้องบวชเลยเหรอ
<laughs> มีแต่คนถามว่าเป็นอย่างนี้เหรอ
เบอ เลิกมาครึ่งปีแล้วมั้ง
ไม่แต่ว่า
ก็บวชมาครึ่งปีแล้วค่ะ
ไม่เพิ่งบวช
เพิ่งบวชเพิ่งบวชเพิ่งบวช
มันเหมือนเป็นช่วงแบบ เป็นช่วงที่เขาคิดว่าเขาจะบวชอยู่พอดีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับหนูไปทำให้เขาบวชนะลูกเนาะ
แล้วก็ ไม่ใช่เขาอยากจะบวชอยู่แล้ว
ปลงเลยไงเออเลิกกับมุกปลงเลยบวชดีกว่า
<laughs> คือมุกทำให้เขาปลงแต่ว่าแบบคือช่วงที่พอเลิกกันไปอะค่ะก็คุยกันว่าเอ้ยพวกเราดวงตกทั้งคู่เลยนะ
อืม
คือมุกก็ พอมุกเลิกปุ๊บมุกก็มองทุกอย่างมองแล้วก็ไม่ค่อยดูแลตัวเอง
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นติดโควิดอีก
เป็นโควิดอีกอืม
มันติดโควิดอีก
ใช่ฝั่งเขาก็เหมือนกันเหมือนจะไปโดนโกงไปอะไรอย่างเงี้ยก็ชีวิตก็แบบ เหมือนแยกกันไปแล้วก็ยิ่งแย่กันแป๊บหนึ่ง
คือต่างคนต่างมีปัญหากับชีวิต
ใช่ค่ะ
ถูกต้องป่ะรู้สึกแม็กมันจะไปโดนโกงโดนเกิงอะไรอีกถูกต้องไหม
ใช่ใช่ค่ะก็มีปัญหากับชีวิตแต่ว่าเราก็คิดดีแล้วที่เราจะแบบเป็นพี่น้องกัน
แยกกันเป็นพี่น้องกันดีกว่า
อืม
ใช่ค่ะ
ยังมีความรู้สึกดีให้กันถ้าเกิดว่า
ใช่
ยังคบกันอยู่ในช่วงที่มีปัญหาคงจะหนักกว่านี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็เขาก็ยุ่งมากด้วยเพราะว่าตอนนี้เขาก็เปิดร้านเหมือนแบบเป็นร้าน
หลายๆอย่าง
สถานที่บันเทิงอะไรอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
อืม
ก็ทุกอย่างมันก็เราแยกกันไปอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
อย่างที่จริงแล้วเขาบอกว่าไงก็มันตัดกันไม่ขาดเพราะว่าแม็กก็เป็นเพื่อนกับเมฆ
อืม ใช่ใช่ค่ะเขาก็ยังเป็นเพื่อนกันที่ดีต่อกันอยู่
เป็นเพื่อนกับพี่ชายเขาอะ
อืม
ใช่ค่ะ
เนาะนี่หายเศร้าถามจริงมีแฟนใหม่ยัง
ยังไม่ <laughs> ยังไม่มีค่ะ
มีคุยยังคุย
มี
เริ่มศึกษา
ไม่มีเลยค่ะมีคนแบบมาจีบบ้างแต่ว่า
แต่ไม่เปิดใจ
ยังทำงานอยู่เพราะว่าหนูรู้สึกว่าช่วงนี้นี่คืองาน
กำลังมา
ดีมากค่ะ
อ๋อดีเรื่องงานเนอะ
มันเหมือนแบบว่าชีวิตหนูเนี่ยถ้ามันแย่เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งมันจะดีเหมือนช่วงแบบช่วงที่ครอบครัวที่คุณพ่ออย่างเงี้ยก็ละครเข้ามาเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
มันดวงมันเหมือนพอแย่
ได้
ได้
เรื่อง
อย่างหนึ่ง
อย่างเสีย
หนึ่ง
จะเสียอย่างหนึ่ง
อย่าง
ใช่ค่ะ
อืม
เคยคิดบ้างไหมว่าชีวิตตัวเองอยู่กับพี่ถามาเนี่ย จนถือว่าเขาสร้างซีรีส์วายกี่เรื่องกี่เรื่องกี่เรื่องกี่ยุคกี่สมัย
อืม
ไอ้มุกเป็นนางเอกตลอด
นางเอกช่องนางเอกตึกไง
เออก็เนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมุกเซ็นสัญญาต่ออีกนะคะก็เป็น
อืม
ครับ
15 ปีแล้วที่อยู่กับพี่ถานี้ก็รัก
อ่า
กี่ปีแล้วนะ
มาก 15 ปีค่ะ
15
โอ้โห
ไอ้
เซ็นต่ออีก15 ปีเหรอ
ไม่เซ็นทั้งหมด
เซ็นอีก
ทั้งหมดเนี่ย
15
15ปีค่ะ
แกอยู่มากี่ปีแล้วเป็น10เลยมุก
10 ปี
10 ปีแล้วค่ะ
ต่ออีก5 ปี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เป็น 15แล้วอยู่มา15 แล้ว
ทำยังไงให้เขารักนักแสดงผู้หญิง
ไม่ก็เราก็รักเขาด้วย
เอาต้องเริ่มจากที่เรารักเขาก่อนเนอะ
แล้วมุก ใช่มุกก็เข้าไปแล้วมุกก็บอกพี่ถาคะมุกว่ารักพี่ถาเรารัก GMMTV มากรักเพื่อนๆ GMMTV ด้วยแบบนึกภาพตัวเองที่จะออกจาก GMM ไม่ได้อะค่ะ
ไม่ออกอืม
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า GMMTV ก็รักมุกมากเหมือนกันค่ะอะไรอย่างเงี้ยมุกก็
อื ม
โอเค ต่อไปเลย
เซ็นต่อ
เซ็นต่อเลย5
สิคะ
ไปเลย
ปี
ได้ใจได้ใจ
มันโชคดีที่ผู้หญิงน้อยไง
ผู้หญิงไม่ค่อยมีไง
แต่ว่ามาตั้งแต่ต้นๆด้วยล่ะค่ะมาตั้งแต่แรกๆเลย
อืม
และมันเป็นผู้หญิงแรกๆของช่องนะ
ใช่อยากมาเป็นนักร้องตอนนั้นอยากมาเป็นนักร้องแบบตามพี่ๆโอลีฟ
ใช่ใช่เป็นนัก เป็น
แต่ว่า
อืม
โทนค่ายมันเปลี่ยนมาเป็นซีรีส์พอดีเราเลยได้เล่นเรื่องแรกๆของเขาอะค่ะ
ในเรื่องแรกๆเลย
อืม ก็อยู่ถึงตอนนี้เลย10 ปีแล้วแล้วต่ออีก5 ปีแน่นอนจะอยู่กับ GMM25 ไปเรื่อย
ต่ออีก5 ปีค่ะ ใช่ค่ะอยู่ไปเรื่อยๆอย่าเบื่อกันนะคะ
อ่า
รายการเนี้ยแฉอะรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
แบบคิดดูนะน็อต วันดีคืนดีอ่ะมันให้รางวัลพี่ชายตัวเองอ่ะ เคยเมฆอ่ะเมื่อก่อนมันก็จะชอบประกวดเดอะสตงเดอะสตาร์อะไรเงี้ย
ๆอืม
มันตกรอบหมดเลย
อืม
จนวันหนึ่งก็แบบว่าพี่ชายเขาอ่ะ ก็ได้กลับมาอยู่วงการบันเทิง วันนั้นตัวเองได้พาพี่ชายมาได้ไงหรืออยู่ดีพี่ก็มาเอง
อืม อ๋อ จริงๆพี่ชายเนี่ยมันก็เราก็เข้ามาคล้ายๆพร้อมๆกันแหละเพราะว่าพี่ถาก็ไปเห็นจากที่เขา
ครับ
ประกวด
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 มานั่นแหละค่ะแล้วก็เข้ามาตอนนี้ก็ยิ่งมาอยู่ที่เดียวกันก็ทำงานร่วมกันก็ดี happy ค่ะ
ก็จะมีงานเรื่อยๆนะพี่ถา
อืม เราเป็นคนดันพี่ชายเข้าวงการไหม
ใช่ ไม่ค่ะจริงๆแล้วพี่ชายเนี่ยเขาเดินสายประกวดมาตั้งแต่แรกแหละ
ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
สายประกวด
แต่ว่ามุกอ่ะเป็นสายแบบมุกกลัวเครียดอะค่ะแล้วประกวดเราจะต้องเครียดต้องใส่ชุดยังไงไม่มั่นใจอะไรเงี้ยมุกจะเป็นสายไป cover เพลงลง YouTube
ดีกว่า
อ่ะ
อ๋อ
ตอนนั้น
เราก็อยู่ใน safe zone ของเราแต่ว่าทั้งคู่เราก็ไปกันคนละทางแต่ว่ามาจบที่
อืม
GMMTV
มาอยู่ด้วยกันที่นี่
คือชอบร้องเพลงชอบการแสดงเหมือนกันทั้งคู่
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่
จนดูดิเป็นนางเอกเปิดซิงไอ้พุทธแรกๆอ่ะ
อืม
พี่เสือพี่เสือ
พูดเหรอ
พี่พุทธนั่นแหละดันเราค่ะ
ไอ้พุทธเราอ่ะ
เออ
จริงเป็นเปิดนางเอกเปิดซิงไอ้พุทธแรกๆอ่ะรักนะเป็ดโง่ไงจำได้ไหม
อืม อ๋
พี่เสือ
เป็นการปฏิรักนะเป็ดโง่
อเออดังมากเรื่องนี้
พี่พุทธดัง
ตอนนั้นเป็นการ
ดังมาก
มาก
ปฏิวัติวงการแบบซีรีส์เลยอ่ะ
เออดังมากใช่ดังมากเรื่องนี้
ดังมา ก
โอ้ขอบคุณค่ะ
อืม
น่ะจนถึงวันนี้พระเอกอีกกี่ยุคมาถึงรุ่นไอ้จอร์จแล้วอ่ะยังเป็นนางเอกอยู่เลยอ่ะ
ก็ยังเป็นคนเดิมอยู่
เออ
ลุกอะไร
ไอ้ลุกแล้วใช่
ก็ยังมี
<laughs> ลุกก็ยังเป็นนี่อยู่
ยัง
ก็
ยังเป็น
เป็นมุกอยู่
ยังวันนั้นก็มาอยู่ใช่
เออใช่ยังเป็นนางเอกอยู่
แกคิดดูสิ
โอ้โห อยู่ทนอยู่นานจริง
เราแต่หนูก็ยัง25นะคะยังเล่น
ทนจริงๆ
อ๋ออายุยังน้อย
นางเอกได้อยู่
ยังเป็นนางเอกได้
เข้า
คือนางเป็นตั้งแต่
อยู่
วงการตั้ง 15เห
เด็กๆ
ตั้งแต่ 10ใช่ค่ะ15
รอ
17อะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่น
แต่นางยังเด็กไง
อืม
ตอนนั้นเล่น17 ใช่
อ๋
เป็นนางเอกตั้งแต่อายุ
ต
ออ๋อ
17
อนที่ไปกับพุทธตอนที่ไปกับพุทธอายุเพิ่ง10
อยู่ได้นานได้นานได้นาน
กว่า
ใช่ค่ะ
16 17 ป่ะลูก
ตอนนั้นพี่พุทธเหมือนจะ20
ยังไม่ยี่
27 เอออะไรมุกก็17อะไรอย่างเงี้ย
18อะไรเงี้ย
ค่ะ
อืมเข้าวงการตั้งแต่ยังเด็กๆจริงๆ
อืมถูก
เห็นไหม
เด็ก
ทุกวันนี้อยากให้ลูกเป็นนางเอกยาวๆเนี่ยก็ต้องเข้าตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะ
ต้องเข้าตั้งแต่ 14 15นี่แหละ
17 18โอ้นะ
เมื่อกี้ผู้กวดทักน้องว่าไงนะ
บอกว่าไงสวยใสมาก
ดูสิดูไอ้พุทธสิ
น่า
โอ้โห ยังใสๆอยู่เลยอ่ะ
ใส
อ๋อตอนนั้น
ยังใสๆอยู่เลย
แบบ
น้องมุกอายุเท่าไหร่นะ
17 18 ค่ะ
17
17 18
พุทธก็ 20ต้นๆเนี่ย
อืมพุทธ 28ไหม
หล่อมากใช่ใช่ค่ะห่างกับมุก10 ปีแต่ว่าห่างกับมุก10
ตอนนั้นน่ะ โหยังไม่ 30เลยนะอืม
ปีแต่ดูดิเขาเหมือนรุ่นพี่แค่2 ปี